แซ่บ พลาซ่า
ค่ะพวกเราแซ่บพาซ่า
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่าพี่ฝนถามก่อนเลยลำไยปะ
ลำไยป๊อปปี้มาก
ขอบคุณมากเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ถามว่าลำไยผมไหม
อ่ะ
ถามว่าชอบทานลำไยไหม
อ๋อนึกว่าหมายถึงแบบว่าลำไยหมายถึงรำคาญอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออันนี้ลำไยจริงๆชอบกินจ้า
ไม่ ลำไยจริงๆ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทานลำไยนะและเป็นลำไยพวงทองจากบ้านแพ้วด้วยแล้วก็มีสินค้าเกษตรแปรรูปอีกเพียบเลยในงานนี้เดี๋ยวเรานะมาดูพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้างไปพบกับคุณแพมก่อนเลยครับ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แพมมาในลุคที่แบบว่าแบ๊วแบ๊วหวานหวานมากเลยค่ะมารอแจกของรางวัลให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮม นี่เลยนะคะของรางวัลดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเพราะฉะนั้นต้องรีบส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าของเราค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เราอยู่กับคุณสุนันทาน้อยพิทักษ์ครับพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครเทศกาลลำไยพวงทองบ้านแพ้วครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ ก่อนอื่นเลยต้องให้ท่านพาณิชย์จังหวัดนะคะเล่าให้ฟังถึงการจัดงานนี้หน่อยค่ะว่าเอ๊ะเราจัดขึ้นมานี่เพราะอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จาก ลำไยพวงทองบ้านแพ้วเนี่ยเป็นสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดนะคะ
อื
แล้ว
ครับ
ม
ก็มันมีสโลแกนที่ว่าน้ำเนื้อแน่นน้ำนิดติดก้านหวานกรอบเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งเป็นสิ่ง ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งสามารถ
ค่ะ
จด GI ได้ก็คือจดสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อา ค่ะ
เป็นตัวสินค้าที่เป็นลักษณะเด่นของเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
อื ม
ครับ
เพราะว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยทำไมถึงปลูกผลไม้ได้มีรสชาติหวานอร่อยที่แตกต่างจากคนอื่นก็คือมันเป็นเมืองสามน้ำ
ค่ะ อ
จะ
คือ
า
มีน้ำจืด
ครับ
น้ำเค็มและก็น้ำกร่อยซึ่งจะมี
ค่ะ
อ๋อ
แร่ธาตุโพแทสเซียมอะค่ะที่สร้างน้ำตาลให้กับผลไม้ไม่ว่าผลไม้อะไรที่ปลูกในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยรสชาติจะมีหวานและก็แตกต่างจากของคนอื่นนะคะ
นี่เป็นเพราะเรื่องของภูมิศาสตร์เนาะ
นี่เป็นเพราะเรื่องภูมิศาสตร์เราได้เปรียบเรื่องภูมิศาสตร์
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยยื่นจดสินค้า ลำไยพวงทองบ้านแพ้วเนี่ยเป็นสินค้า GI ชนิดที่2ของจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่เพราะตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่านึกถึงสมุทรสาครเราก็นึกถึงมะพร้าวเราไม่รู้เลยว่าอ้าวมีลำไยอร่อยๆด้วย
ใช่ ค่ะ
และเห็นที่บอกว่ามีสโลแกนว่าอะไรนะคะท่านขออีกสักทีหนึ่ง
เนื้อแน่นน้ำนิดติดก้านหวานกรอบ
โอ้
ท่านจะเห็นนะคะว่าลำไยพวงทองบ้านแพ้วเนี่ยเปลือกเนี่ยจะเรียบ
ค่ะ
จะมีสีน้ำตาลอ่อน
อื
ครับ
แล้วก็ผลเนี่ยจะเบี้ยวนิด
ม
เออ
ไม่ได้กลมดิ๊กอา
ผลโต แล้วด้านใน เม็ดจะเล็กมาก
เออ เม็ดจะเล็ก
แล้วก็เนื้อแห้งไม่แฉะ
อุ๊ย
แล้วก็รสชาติหวานกรอบ
อุ๊ยไม่
อันเนี้ยมันถึงเป็นสโลแกนที่มาของเนื้อแน่นน้ำนิดติดก้านหวานกรอบ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อุ๊ยอันนี้ต้องพิสูจน์เพราะว่า
เออ
เชิญค่ะ
ปกติเนี่ยฝนไม่ค่อยทานลำไยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าฝนกลัวว่าเดี๋ยวมันจะแบบแฉะเลอะมือแต่เดี๋ยวลองดูอันนี้ซิว่าเป็นยังไงอา
ครับ เอออุ๊ยเดี๋ยวนะ
อา เออนี่น้ำไม่แบบว่าไม่มีน้ำเยอะๆไม่เลอะมือด้วยนะแกะง่ายแล้วก็ดูแบบเออแห้งจริง
พี่ฝนทำไมแกะง่ายอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าถ้าเป็นผมเวลาผมแกะทุกทีอะถ้าบีบแรงๆอะน้ำที่อยู่ในตัวลำไยมันจะกระฉูดออกมาเลย
เออเดี๋ยวลองชิมดูค่ะว่าเป็นยังไง
เออแต่อันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันออกมาเป็นแบบเต่งๆอย่างงี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โฮโอ้โฮดูสิ ดูสิ
อื้อฮือ
คนชอบทานลำไยทานเข้าไปผมบอกเลยว่าฟินมากๆนะแบบเนี้ย แล้วเป็นไงพี่ฝนรสชาติบอกเราหน่อยสิ
บอกเลยต้องไปงานนี้แล้วแหละ
อืม <chuckles>
เพราะว่าลำไยเขาอร่อยจริง
เออ
หวานไม่ได้มากหวานแบบเนี้ยกินได้เป็นกิโล
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเนื้อกรอบ
ครับ
น้ำเนี่ยมีนิดเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นเราทานยังไงก็ได้มันน่าจะแบบรู้สึกดีอะไม่รู้สึกว่าอุ๊ยกินแล้วเดี๋ยวเฮ้ยร้อนในหรือเปล่า
เออ เออ
ปกติไม่กล้ากินมากเพราะว่ากลัวร้อนใน
กลัวร้อนในแต่อันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะอะไรครับ
แต่ที่นี่เป็นไงคะ
ของเรานี่ตัดผลสดจากต้นไม่อบกำมะถันนะคะ
อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะกินได้ท่านจะกินได้เป็นกิโลที่ตาจะไม่แฉะค่ะ
ืม
แสดงว่าเดิมทีเนี่ยเวลาเขานำมาใช้จริงๆเขาจะไปอบกำมะถัน
อ๋อ
เขาอบกำมะถันเพื่อให
หน่อยหนึ่งเพื่อให้ยืดอายุ
้ ถูกต้องค่ะ
ให้อยู่นานขึ้น
ค่ะ
อืม
ซึ่งเวลาทานไปอาจจะทำให้ร้อนในได้ง่ายขึ้น
อ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยเรื่องของพอมันหวานน้อยผู้สูงอายุสามารถทานในปริมาณที่พอดีได้นะ
า
ค่ะ
เออ
แล้วคนที่แบบเป็นเรื่องของโรคเบาหวานอย่างเงี้ยก็อาจโอเคก็จะไม่ต้อง concern อะไรมากมาย
ทานให้ชื่นใจอะพอ
เออ
ค่ะ
ชื่นใจทีนี้อยากรู้เรื่องราคาบ้างราคาที่มาในขายในงานเป็นยังไงบ้างอะคะ
ราคาที่สนนราคานี้เป็นราคาพิเศษจากต้นทุนอะค่ะ
ค่ะ
ไม่แพงค่ะท่าน
อืม ไม่แพง
เพราะว่าเป็นเกษตรกรมาขายเลย
เพราะว่าเกษตรกรมาขายโดยตรงอะค่ะ
อ๋
โอ้โฮ
แล้วก็เกษตรกรไม่ต้องเสียอะไรทาง
อ โอ้
ครับ
จังหวัดสนับสนุนให้หมดอะนะคะ
นี
โอ้น่ารัก
เพียงแต่ท่านเอา
่
จัง
สินค้าท่านมาขาย
ค่ะ
นั่นเองอาคือผมเนี่ยเป็นคนที่ทานลำไยเป็นลูกไม่ค่อยเก่งเท่าไร
ค่ะ
อืม
แต่ชอบทานแบบผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากลำไย
โอ
ค่ะ
มีอะไรบ้าง้ในงานเนี้ย
ในงานนี้นอกจากมีลำไยสดแล้วเราก็มีอาหารคาวหวานที่ทำมาจากลำไยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
เช่นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย
โอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ค่ะ
โอ้
ทำได้จริงเหรอครับ
ได้กินเดี๋ยววันนี้เชิญชิมได้อะค่ะ
โอ้
โอ้
อาๆไหนๆลองดูหน่อยนิดหนึ่งนะคะว่า
แล้วก็
เดี๋ยวนะ
น้ำมันจะเป็นยังไงอันนี้อยู่ตรงนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเหรอมันผลไม้มันใส่ลงไปในของคาวได้แล้วเหรอครับทุกวันนี้
อืม
เออ อันนี้คือพี่ฝนทานแค่น้ำซุปก่อนนะเพราะว่าเรื่องเส้นเรื่องหมูตุ๋นเขานุ่มอยู่แล้วแต่อยากรู้ว่ากลิ่นและรสสัมผัสมันเป็นยังไงพี่ฝน
อืม พี่ว่ามันได้รสความหวานขึ้นนิดหนึ่งแล้วมีกลิ่นหอมลำไยเบาๆ
เออ
แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยอยู่แล้วอะ
เออ
ดีพอใส่ลำไยไปยิ่งดีโอ้
<laughs>
แล้ว
คือถ้วยนี้พี่ฝนจองแล้วเหมือนเดิม
จองแล้วถ้วยนี้
นะจองแล้วนะฮะ
และแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ของ
เออแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
แล้วก็จะมี
คาว
บะหมี่หวานลำไย
บะหมี่หวานเหรอคะ
มีวัฟเฟิลลำไยนะคะแล้ว
อ๋
ครับ
ก็มี
อ
ไอศครีมลำไย
ค่ะ
เออเดี๋ยว
นะคะ
เอาไปทำได้หลายอย่างเลยเนาะมี
นะ
ค่ะ
คุกกี้ลำไยด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีคุกกี้ลำไยด้วยอะค่ะ
โอ
โอ้แล้วราคามันยังไงบ้างครับแบบนี้
้
ราคานี่
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ว่าข้อสำคัญก็คือของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะมีติดป้ายราคาให้ผู้บริโภคเห็นชัดเจนว่าเท่าไหร่
อืม
เป็นราคาต้นทุนนะคะ
ราคา
เออ
จะหาซื้อได้เฉพาะในงานนี้เท่านั้น
ไม่ได้แพง อ
นี
ื
่
ม
ซึ่งของเราเนี่ยได้เริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่ 12 แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถึงวันที่ 16 มกราคม 2565 ที่ลานกิจกรรมเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัย
ที่ไหนครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
นี่ โอ้โห
แล้วในงานเนี่ยจะมีมาตรการ
การป้องกันเนาะเรื่อง
ป้องกันโควิด
การป้องกันโควิดค่ะ
โควิด
อืม
เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ก็ผู้ประกอบการที่จะเข้ามาจำหน่ายเนี่ยอย่างน้อยต้องฉีดวัคซีน2 เข็มแล้ว
ครบแล้ว
อืม
ก็ตรวจ ATK ก่อนเข้าเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
เออ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีจุดวัดอุณหภูมิมี
จุดวางแอลกอฮอล์
จุดวางแอลกอฮอล์แล้วข้อสำคัญต้องเว้นระยะห่างแล้วก็สวมหน้ากากอนามัย
นี่
ตลอดเวลาเนา
100% ค่ะ
โอ้โห
ะ
อย่างที่พี่ฝนพูดไปตอนแรกว่าเรื่องของบ้านแพ้วเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ลำไย
ใช
มะพ่ร้าวล่ะนี่มาลูกตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย
มะพร้าวก็มาด้วยใช่ไหมคะในงาน
เออ
ค่ะมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเราจะเอาแต่
เนี้ย
มะพร้าวน้ำหอมซึ่งมาเป็นแปรรูปมาเป็นไอศครีม
อื
อืม
เท่านั้นเพราะเราจะมีงานของมะพร้าวน้ำหอม
ม
อยู่แล้ว
ในเดือนกรกฎาคมอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวด้วย
เออ
ค่ะ
เช่นอันนี้เนาะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ก็ ค่ะแล้วก็ม
และเห็นบอกว่ามีเครื่องที่เป็นเครื่องเบญจรงค์
ีเบญจรงค์ด้วยแล้วก็มีสินค้าเกษตรแปรรูปอื่นๆอีกมากมายอะค่ะในงาน้
โอ
อืม
เราจะมีนิทรรศการแล้วก็มีจำลองสวนลำไยมาให้ประชาชนได้ชื่นชม
ให้ได้ชื่นชมกัน คือเมื่อกี้
ได้มาเลือกชิมช็อปแล้วก็เดินซื้อค่ะ
คือเมื่อกี้พี่ฝนโชว์การแกะลำไยไปแล้วเดี๋ยวผมโชว์การแกะมะพร้าว
ลูกเนี้ยเหรอ
ลูกนี้เออลูกนี้
ลูกนี้เลยเหรออ่ะลูกนี้แนะนำว่าใช้ฟันเลยจ้ะป๊อปปี้ลูกข้างหน้า
ลูก <laughs> คือเฉาะไปนี่แตกเลยไม่ใช่มะพร้าวนะฟันผมมาแตกเลย
<laughs> ฟัน จ้ะแต่เห็นบอกว่าที่งานมีโปรโมชั่นดีๆด้วยใช่
นะฮะ
ค่ะ
ไหมคะ
อืม
จะมีช่วงนาทีทองสินค้าราคาพิเศษอะค่ะ
อืม
โอ
ยังไงครับ
ที่ถูกกว่าต้นทุนไม่ว่าลำไยหรือว่าสินค้าอื่น
้ อ่ะ
และในงานก็จะมีดนตรีโฟล์กซองที่ เว้นระยะห่างให้ ประชาชนได้เพลิน
ชิลๆสนุกสนานช็อปกันแบบว่าใครชอบแบบไหนก็คือเดินเลือกได้เองได้เลยและ
ชิลๆอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ราคาเป็นราคาต้นทุนด้วย
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วสินค้าก็สดใหม่ด้วย
ค่ะ
โอ้โห
ก็ทางจังหวัดสมุทรสาครก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดกรุงเทพและใกล้เคียง
ยอด ครับ
ที่เดินทางผ่านถนนพระราม2ไปเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรได้เลือกชิมช็อปใช้
อืม
สินค้าเทศกาลลำไยพวงทองบ้านแพ้วและสินค้าเกษตรแปรรูป
โอ้โฮ
ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 มาแล้วนะคะ
ค่ะก็คือตั้งแต่
ครับถึง
ถึงวันที่
เมื่อวานเนาะ
16อะเนาะครับผม
16ค่ะถึงวันที่
อ๋อ
16
โอเคครับถือว่าไปกันเยอะๆครับผมนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบ
นี
ะ
คุณค่ะ
่
แล้วเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะคะช่วงหน้าพี่บุชมารออยู่แล้วค่ะเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้เขาจะทำเมนูอะไรค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
เมื่อกี้อาหารเพื่อสุขภาพแล้วอันนี้ก็เพื่อสุข่ภาพอีกใครที่กำลังแบบแบบดูเราอยู่ตอนนี้คือแบบนั่งแล้วก็แบบรู้สึกปวดเมื่อยอย่าว่าแต่ท่านผู้ชมเลยพวกเราสองคนยืนบางทีก็รู้สึกปวดเมื่อยเหมือนกัน
ใช อืม เมื่อย อืม ก็เป็น ค่ะ
ร้านนี้เป็นสมุนไพรคุณทิพย์
อืม
ที่ขายมาแล้วกว่า 25 ปีการันตีด้วยรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาเลยมอตโต้ของเขานะเข้มข้นทุกขวดคลายปวดในขวดเดียวใครที่แบบมีอาการปวดเมื่อยอยากจะแนะนำตัวขายดีที่สุดของร้านเป็นยาน้ำมันสีเขียวค่ะ
โอ้ อื ม อ๋อค่ะ
ตัวนี้นะมาในรูปแบบสเปรย์ใช้งานง่ายด้วยใครที่ไม่ชอบเหนอะหนะแนะนำเป็นสีเขียวตัวนี้
อืม เดี๋ยวพี่ลองหน่อย
ต้องลองแล้วก็ใครที่แบบว่าชอบให้มันแบบเย็นๆไม่มีความร้อนก็แนะนำตัวนี้เช่นเดียวกันขวดละ290
อืม อ๋อ
บาทเท่านั้น
โอ๊ยกลิ่นหอมๆเย็นๆแบบชื่นใจ
ใช่
แล้วก็
หอมชื่นใจเลยแล้วก็มันจะไม่ร้อนนะสูตรนี้
ไม่ร้อนผิวจริง
แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมคนไหนที่แบบว่าชอบสูตรร้อนแล้วขอเป็นน้ำมันหน่อยจะได้เอาไปนวดคอนวดหลังแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นยาน้ำมันเหลือง
เออ อืม อ
อันนี้จะเป็นแบบว่าบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเหมือนกันเลยแต่จะร้อน
ืม ค่ะ อาใครชอบสูตรร้อนสีเหลือง
นี่ ตัวนี้เลยราคาเท่ากันนะคะ290 บาทหรือถ้าชอบเป็นยาหม่องอันนี้นะคะด้านหน้าเป็นยาหม่องผสมไพลด้วยตัวนี้กระปุกละ120
ค่ะ
บาทเท่านั้นแล้วก็จะมีแบบเป็นปาล์มค่ะตัวนี้จะไม่ค่อยร้อน
ค่ะ อา
ทาไปคือสบาย
ค่ะ
ถ้าสมมติโดนแมลงกัดต่อยก็ช่วยได้เหมือนกันตัวนี้จะผสมเสลดพังพรกับท่านผู้ชมค่ะ
อา ค่ะ
120 บาทเท่านั้นแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยถ้าซื้อน้ำมัน2ขวดกับยาหม่องอีก2ขวดจาก820 บาทเหลือเพียง620แล้วไม่พอส่งฟรีด้วย
อ๋อ โอ้ลดไปตั้งเป็นร้อยอะโอ้
คุ้มมากเนี่ยแล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งน้ำมัน3ยาหม่อง3แถมฟรีนี่ค่ะ เป็นแคปซูลฟ้าทลายโจร
อ๋อค่ะ
ทานได้1เดือนเต็มเลยนะคะใครสนใจรีบโทรมาเลยนะคะเพราะโปรโมชั่นดีมากจริงๆโทรมาที่ 0816486015 หรือว่าเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใน Facebook คุณทิพย์เฮิร์บได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาขายของแล้วเนาะเดี๋ยวพี่น้ำฝนไปแจกของรางวัลต่อส่วนวันนี้แพมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาครับผม วันนี้เราไม่แจก
ฮะไม่แจกอะไร
ไม่แจกไม่ได้แล้ว
โอ้แจกส
ถึงเวลาฮะ
ิ
ไม่แจกคุณผู้ชมตีเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมเอาละฮะวันนี้ผู้โชคด
ผู้โชคดีวันนี้นะคะคุณสุธิดาสวัสดิ์วงศ์ค่ะ
ี นี่เอาเลยครับ วิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code นะฮะส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่อจะอยู่ในกล่องนี้ครับเราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณนะแค่โทรไปรับสายก็รับของรางวัลไปเลย
เดี๋ยววันนี้
วันนี้เป็นหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลด้วย
ใช่ค่ะ
แหม
คุณผู้ชม
รับแล้วเร็ว
ฮัลโหลค่ะ
รับแล้ว
เร็วมาก
สวัสดีค่ะคุณสุธิดาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
คุณสุธิดาอยู่จังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีคนบ้านเดียวกัน
โอ้โห อันแน่ ปีใหม่ได้ไปเที่ยวไหนมาหรือเปล่าครับ
ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอยู่บ้านทุกวันเลย
นี
อ๋อ อ่ยู่พักผ่อนเนาะแล้วตอนนี้กลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่ากลับมาทำงานแบบนี้เนี่ยต้องกินข้าวทุกวันแน่นอนต้องมีแรงใช่ไหมคะไปทำงานเพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับไปเลยค่ะหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลจากสมาร์ทโฮม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมยังไงก็อย่าลืมหุงข้าวให้ผมทานด้วยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวทำกับข้าวให้ทานด้วยค่ะ
<laughs> โอ้โห น่ารักมาก
น่ารักคุณผู้ชมเราน่ารักจริงๆขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวทีม
นี่เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
งานติดต่อกลับไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาละฮะรายการแซ่บพาซ่าของเราหมดเวลาแล้วแต่อย่าลืมติดตามละครด้วยนะครับร้อยเล่ห์มารยานะครับทั้งคุณโป๊ปแล้วก็คุณเบลล่า
ใช่
ชื่นชมชื่นชอบที่สุดเลยครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า